เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ไม่ทำอะไรผู้หญิง
เอา เอา
เฮ้ยเฮียสิบดีกว่า ไอ้เฮียสิบ
ไอ้ตีพวกเดียวกันตีพวกเดียวกัน
ไอ้เกมไอ้เฮียเกม
มันเร็วจังเฮ้ย
แล้วมึงเอารถใครมาเนี่ย
โอเคครับก็วันนี้เราว่าเรามีคอนเทนต์กับพี่เกม
ทำอะไร
ไม่เป็นซื้อผมซื้อ ซี บี อาร์ มา
ผมลงทุนซื้อรถเลยเหรอ
ใช่ลงทุนซื้อรถเลย
เยอะจังวะไอ้สัตว์ที่ซื้อ
นี่ไง
ไหนต่ออ่ะเด้อ
ก็เลยว่า ว่าจะไปทำแบบ เก็บเงินกู้อย่างเงี้ยเตรียมไว้กับพี่เกมเออพี่เกต กับพี่เกม
เตรียมเตรียมแล้วเหรอ
เตรียมเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เตรียมไวจังวะ
เตรียมแล้ว
เออแล้วให้พี่แบงค์งงเนี่ยเหรอ
ใช่ทำท่าไปเก็บเงินกับพี่เกต
เฮ้ยมึงโดนพี่แบงค์ยิงตายห่าเลย
<laughs> เดี๋ยวโดนพี่แบงค์เสิร์ฟไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ ดู
เฮ้ยเฮียมีคนออกมาว่ะ
มาเก็บเงินครับ
ไปดิไปดิไปถามดิเขาไม่รู้หรอกเรา
เกตซินี่อยู่ไหมครับ
อยู่ที่อะไร อยู่ จำมึงไม่ได้เลยนะ
เอา
นี่มามาเดี๋ยวเราเราต้องซ้อมก่อน
ฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตเราจะซ้อมเป็นคนมาเก็บเงินกู้ไง
ไปเก็บเงินกู้กัน
ใช่เตรียมเตรียม
ตบเฮ้ย <laughs> อดแดก
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอนี่เราซ้อมอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจ่ายเงิน
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยหกหก เกตซินี่อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่อะพี่
มาไปไหนอะ
ไปไหนก็ได้ทำไม
อย่างนี้เหมือนส้นตีนแล้วล่ะครับผม
<laughs>
เออเออ
ก็จะไปเก็บเงินนะครับ
เงินค่าอะไรอ่ะ
เงินกู้ไหม
เงินกู้ไงกู้ไป
กู้ กู้ไปกี่บาทบอกดิ
เงินไม่มีมีแต่เตะ
เอ้โหยังห้าวครับ
<laughs>
ว่าว่าอันนี้กูรู้เป็นเพื่อนเหรอไอ้ห่าเออถ้าเป็นคนอื่นรู้ตัวกระทืบไอ้เหี้ย เอาเนี่ยอยู่ ที่นั่นเรือ
ออกไปเล่นเจ็ตอยู่
ที่ไหนอ่ะ
อะไรวะ
หนองโคตร
หนองโคตรเหรอ
บึงอ่ะบึงอ่ะ
อ๋อบึงหนองโคตร
เฮ้ยมึงขับไปเลยเนี่ยมึงกล้าขับไปมึงเอาคันไหนมาเนี่ย
เอาก็เอา ซี บี อาร์ มาไง
ไอ้เหี้ย
ลงทุนซื้อเลยนะเนี่ย
ส่วนเงินกู้เลยเอามึงลงทุนซื้อมา
ลง
ใช่
เยอะมากเลยเฮีย
โอ้ยเหี้ยไปดิ
เงินจากไหนเนี่ยอ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม หืม
เหลือเลย
อืม เดี๋ยว
ลงทุนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
โอ้เข้าทรงเลยเก็บเงินกู้แล้วมึงขึ้นไปนั่งดิติ๊บ เราขึ้นไปนั่งดิ อือหือ ไอ้เหี้ยใช่เลย
ได้เลย
จอไม่ขายอย่างเดียวโอ้โห ยังไงพวกมึงเนี่ยอันนี้คือชุดมึงเหรอ
โดนแน่ วันนี้เราจะเก็บประมาณสามสิบห้าล้านอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เขากู้ไปสามสิบห้าบาทแต่ตอนนี้เขาไม่คืนประมาณสอง
ดอกดอก
เออเขาไม่คืนมาสองวันไงก็เลยเก็บประมาณสามสิบห้าล้าน
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยสัตว์เดี๋ยวดูทรงรถด้วย
นี่ดอกถูกที่เนี่ยดอกร้อยละล้าน
โอ้โห
ขาดกระเป๋า
ค่ากระเป๋าเหรอ เอางี้ดีกว่ามึงรีบไปกันเดี๋ยวดีกว่าไป
หมวกหมวกหมวกไม่ใส่ไงเดี๋ยวเขาจำได้เพราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมืด
เออ
ว่าหมวก
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปตอนใกล้ๆถึงเลยดีกว่า
เออเดี๋ยวดูมุมนี้
เออ
One hour later.
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงบึงหนองโคตรแล้วนะ แกน่าจะเล่นเรือกันอยู่นู่นนู่นนู่น เขากำลังเล่นเรือกันอยู่ เราต้องใช้จังหวะนี้แหละให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวพี่แบงค์จะเสิร์ฟเราไหมเนี่ยพี่
แม่บ้านเขาอยู่บนเรือ
รอ หรือเราต้องรอก่อน
เออต้องรอก่อนเราต้องลงน้ำไปรอก่อน
รอ พี่แบงค์จะเสิร์ฟเราไหมเนี่ยพี่ว่า
อ๋อปืนมาเปล่าเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> ตัวใครตัวมันเหรอ
โดนยิงได้อีก หาแต่เรื่อง
ผมบอกพี่เป็นคนยุนะพี่เป็นคน พี่เป็นคนปั่นนะเนี่ย
เป็นแค่ลูกสมุนเว้ยมึงต้องปั่นเว้ย
ไม่เดพี่พี่เป็นคนเดินงานพี่เป็นคนเดินงานผมเป็นคนขี่รถให้เฉย
โอ้ห่วยเด้อ
เขายังไม่ลงมาเลยอะสงสัยเราต้องขี่ดูลาดราวซะแล้ว ใช่ไหม
ลาว เฮ้ยมีพีอาร์ร้อยห้าสิบเหมือนกันเว้ยเฮ้ยนี่เราเพื่อนเราหรือเปล่า
พวกพวกเราอะ
เฮ้ยพวกเราเนี่ย
พวกเราพวกเรา เราต้องขี่
เขาดูเป็นตรงกว่าเราอีก
เออ <laughs> อันนี้เราคือเรามาขี่ survey ดูลาดราวก่อนเจอดิ
เออเราเด็กกระจอกเลย
อันนี้เรามาดูลาดราวก่อนนะพี่
เขากำลังเล่นเจ็ตอยู่
เอาไงเนี่ย
ก็ ก็จอดก่อนแล้ว
รอรอให้เขาเล่นเสร็จใช่ไหม
เออรอให้เขาขึ้นเสร็จก่อน ไปหามุมจอด
เดี๋ยวแอบเราเราแอบดีกว่า
จอดก่อน เออเดี๋ยวรถผ่านเปล่า
แต่เราแอบเราแอบ นู่นนะครับเขายังเล่นเรือไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเขาเล่นเสร็จเดี๋ยวเราตัดไปตอนเขาเล่นเสร็จเลยดีกว่าเนาะ
Two thousand years later.
โอเคเลยครับตอนนี้พวกพี่แบงค์แกก็ขึ้นน้ำแล้วนะเดี๋ยวเรา เตรียมกับพี่เกียรติไปแล้วแหละเดี๋ยวเรา ถ่ายต่อเลย มันก็ค่ำแล้วแหละ ยกล้อเลยพี่ยกล้อ <laughs> เดี๋ยวนะเรา เดี๋ยวเราไปแล้วเราก็ ทำท่าแบบเรียกพี่เกดมา
มึงบวกเลย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิง
กลัวเดี๋ยวเขาไม่ได้ออกมาเจอ
เราไม่เป็นงานด้วยไงเราไม่เคย แบบทำแบบนี้ไง
จัดดีเขากำลังลุยอยู่
นั่นนั่นนะเขาอยู่นู่นนะ
จอดในป่าจอดในป่าเดี๋ยวเขารู้รถเราเข้าไป
เราต้องเดินไป
เอาปืนมาไว้ไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวมา
อ๋อเหี้ยเดี๋ยว
ใช่เปล่าวะ
โดนยิง
กูไม่รู้มันมาหรือเปล่า
มึงนี่
ไม่แน่ใจ เราก็ยืนคุยกันสักพักเดี๋ยวมันก็เดินมาส่ง ว่าทำไมทำไมมาคุยนานอะไรอย่างนี้
เดินไปทางตึก
โอ้กลัวไม่น่าเรือ
มาแล้วมาแล้ว ต้องมีคนแพ็ครอผมด้วย
สองวันแล้วเนี่ยเจ๊จ่ายตังค์เดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีหรอก
เอาพูดงี้ได้ไงเนี่ยเจ๊
กูไม่มีตังค์
เอา ไอ้ตังค์ที่เบิกไปทำจิมี่ล่ะ
กู้ไปสามสิบห้าบาทที่ผ่านมาสองวันแล้ว รวมดอกก็สามสิบห้าล้าน จ่าย
โหดอกเยอะขนาดนั้นเลย
แค่ร้อยละล้าน
ลองหากูดิ
อะไร เจ๊แกยืมเงินไปอ่ะ ยืมยืมไปสามหมื่นห้า ใช่
กูไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็พรุ่งนี้ค่อยมาเอา
เอาไงผัดไปพรุ่ง
ไม่ได้ผัดไปสองวันแล้วเนี่ย
พูดงี้แบบความว่าไงวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทำร้ายผู้หญิงนะครับ ไม่ทำร้ายผู้หญิง
เอา เอา เอา
เฮ้ยเฮียสิบดีกว่า ไอ้เฮียสิบ
เฮ้ยมึงตีพวกเดียวกันตีพวกเดียวกัน
ไอ้เกมไอ้เฮียเกม ไอ้เรื่องเวลรถใครมาเนี่ย รายวันพ่อติดกล้องโกโปร แล้วมึงมาด้วยกันมึงตีมันทำไมเนี่ย
เอาพิษเอา
ไม่รายวันเฮียเลยติดกล้องโกโปรไอ้เฮีย
โอ้โห เละเลยเนี่ย
สองวันตอนนี้ดอกก็สามสิบห้าล้าน
โอ้เฮียไม่กูคุยกับเฮียอยู่ข้างล่างแล้วไอ้สัตว์รายวันมาเก็บตังค์กันไอ้เฮีย
โอ้โหเลยไอ้สัตว์
ช่วย
ก็เมียพี่อะเบิกเงินไปทำจิมี่มาเนี่ย
ใช่เหรอกูบอกเลยถ้าเป็นลูกค้ากูนะไม่จ่ายสองวันเนี่ยรู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
กูตามคนค้ำ
ว่าตามคนคนยืมไม่ได้นะตามคนค้ำ
ก็ต้องเก็บคนค้ำครับให้คนค้ำเดือดร้อนแทน มีคนกู้ก็ต้องมีคนค้ำมีคนค้ำก็ต้องมีคนกู้
มี
เพราะฉะนั้น
มีคนค้ำมีคนค้ำแล้ว
ถ้าหายคู่เหรอ
คนกู้
ถ้าหายคู่เหรอ
ถ้าหายคู่เหรอ
เพลงเราพังแล้ว
กูเจ็บ
ก็โทรเรียกมาให้หมดเลย
โอ้โหว่าเล่นอะไรกัน
เออ
ไปเลย
กูโดดถีบเลยเมื่อกี้ไม่แต่กูกูตังหงิดตังหงิดอยู่นู่นแล้วว่าไอ้เหี้ยซิปเนี่ยกูโดดยันเนี่ยไอ้เหี้ย
หายบอกว่าไอ้ถีบนี่
ตีนเร็วจริง
เอาเลยเหรอ
ปิดคลิปมึงไงอ่ะ
One hour later.
โอเคครับเดี๋ยว เอาเป็นว่ามันคลิปมันยังสั้นไปอ่ะเดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเราไปแกล้งไอ้ MASTERWHALE กันดีกว่า แกล้งแบบ ไปเก็บเงินกู้กับมันเงี้ยมันยังไม่รู้ไง เดี๋ยวเราไปแกล้งมันก็บ้านมันก็อยู่ใกล้ๆใกล้ๆบึงหนองโคตรนี่แหละ เดี๋ยวเราไป แบบไม่เตรียมเลยไปแบบไปแกล้งเลยไปดูให้มันเบอเลย ดูดิมันจะทำหน้าไง ก็เดี๋ยวตัดไปตอนใกล้ถึงบ้าน MASTERWHALE เลยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ก็ ใกล้ถึงบ้าน MASTERWHALE แล้ว ดูดิเราจะดูสีหน้ากันว่า MASTERWHALE จะทำหน้าตายังไงนะ ว่าไงครับคุณ MASTERWHALE
อะไร มาทำ
เมื่อไหร่จะจ่ายเงินเนี่ยเงินที่กู้ไป
พี่ได้กับปั้นมึงยอมไหมล่ะ
เงินที่กู้ไปตีเหลี่ย
โอ้วันไหนครับมึงก็ไปกับกู
เมื่อวานไง
มึงไปกับกู
เฮ้ยเมื่อวานกูนอนป่วยอยู่
ไอเป็นโควิดไม่ใช่เดี๋ยวช่วงนี้
ไม่ใช่ เอาไงเนี่ยเงินเงินกู้ไปพันห้าเมื่อวานน่ะ
ปัญหาเป็นเหตุอีกแล้ว
ใช่
เออมันก็สร้างเรื่อง
น้องกล้วยจับอ่ะเมื่อวานน่ะ
กล้วยจ้าปูได้ชื่อกล้วยจ้ากูกินได้น้ำหมด
ทำอะไรเนี่ย
ทำเพลงทำเพลงเปิดไม่ได้โดนโดนลิขสิทธิ์
เดี๋ยวไปตื่น
เอาเลยวะล่ะ
กูนี่จะโดน
ไม่โดนหรอกูตั้งเสียงไว้อยู่ ช่วงนี้ไม่รุ่งทำเพลงดีกว่า
เอาพันห้าว่าไงเนี่ย
พันห้าคุยอะไร
ดอกสองร้อยเนี่ยยืมไปเมื่อวานเนี่ย ได้กี่น้ำเหรอเมื่อวานนะ
เมื่อวานอ่ะ
อืม
เนี่ยเด่นน้ำจำเดือนไอ้เหี้ย แม่งแดงแจ๋เลย
เด็กแว้นฝ่าไฟแดงเลย คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็
ปิดคลิปกูอะไรสาระ
ปิดคลิปเลยปิดคลิปดิ
ให้กูปิดไง
ปิดเลย
ก็อย่าลืมไปติดตามผมด้วยนะครับผมแล้ว แล้วก็ช่องไอ้อะไรนะบังซิบอะไรนะรอแซะเฮีย
มึงเลยตั้งให้กู
เออก็นั่นแหละอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนเกี่ยวกับ อะไร
เรื่องลามก
เออ ยกให้มึงเลย ไปไป
ปิดไหม